สวัสดีครับ ผมเลเชอร์ซีจากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวเรื่องของการประกาศตัวแปรแบบ global นะครับคำว่า global คือสามารถที่จะมองเห็นจาก scope ไหนก็ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยเรื่อง scope นะครับ หรือเขาเรียกว่ากรอบในการประกาศตัวแปร หรือกรอบในการมองเห็นตัวแปรเนี่ย บางคนอาจจะยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะครับ นั้นเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะครับว่าจะเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมค่อยขยี้อีกทีนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนผมจะมโนว่าผมมีตัวแปรชื่อว่า temp หนึ่งแล้วกัน temp หนึ่งเท่ากับครับ แล้วก็เป็นคำว่า code mobile แบบนี้นะครับ เป็น string จากนั้นเนี่ยผมจะทำการลอง print เจ้าตัวแปรนี้ออกมานะครับโดยการ print นะครับ แล้วก็ temp หนึ่ง เอาล่ะ เราก็เห็นว่าในเคสนี้มันพิมพ์เจ้าตัวแปรนี้ออกมา ถูกต้องไหมนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดผมมีการมีความต้องการที่จะเขาเรียกว่าสร้างฟังก์ชันมาสักตัวนึงแล้วกันนะครับ def แล้วก็ตั้งชื่อฟังก์ชันชื่อว่า change แล้วกันนะครับแบบนี้นะ แล้วผมก็จะทำการเปลี่ยนตัวแปร temp หนึ่งนะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ยให้เป็นตัวอื่นนะครับ เอาละผมก็จะ temp หนึ่งเท่ากับเล็กแล้วกันนะครับ อันนั้นผมก็จะลองทดสอบดูว่าผมสามารถเปลี่ยนแปลงไอตัวแปร temp หนึ่งได้ไหม ก็เบื้องต้นก่อนผมก็คงจะทำการ เรียกฟังก์ชัน change ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ทำการ print มันอีกครั้งหนึ่งถูกต้องไหมครับ ก็จะเห็นว่า เอ๊ะ เห็นอะไรครับ ก็จะเห็นว่าเจ้าตัว temp หนึ่งอ่ะมันไม่ได้ถูกเปลี่ยนนะครับ ถึงแม้ผมจะมีการเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า change ไปแล้ว เห็นไหมนะครับ สาเหตุก็เพราะว่า temp หนึ่งตรงนี้กับ temp หนึ่ง ที่อยู่ด้านบนน่ะมันอยู่คนละ scope ก็สังเกตจากช่องไฟตรงบริเวณนี้เองนะครับ เอาละพูดง่าย temp หนึ่งที่อยู่ตรงบริเวณเนี่ยมันได้ถูกเปลี่ยนแปลงค่าไปแล้วนะครับ ผมจะลองพิสูจน์ให้ดูนะครับในการพิมพ์คำว่า print นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น คำพูดประมาณเช่น temp หนึ่งนะครับ in change function แล้วก็บวกกับนะครับ ก็คือต่อนะครับ temp หนึ่งตรงนี้ ก็จะเห็นว่า temp หนึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นคำว่าเล็กละ โอเคไหมแต่ temp หนึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นคำว่าเล็กนะครับ มันเป็น temp หนึ่งที่อยู่ outside เจ้าตัวบล็อกนี้ คราวนี้ถ้าเกิดเราบางครั้งเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนค่าของเจ้าตัว temp หนึ่งที่มันอยู่ข้างนอกบล็อก หรือพูดง่าย temp หนึ่งตัวเนี้ยเขาเรียกเป็นตัวแปร global เพราะว่ามันอยู่ที่ root บนสุดเลยนะครับเขาเรียกว่า global นะครับ variable นะส่วนไอ้ตัวเนี้ยเราเรียกว่านะครับ local variable ก็คือมันอยู่ภายใต้บล็อกนี้นะอย่างเงี้ยมันจะเขาเรียกว่าไม่ได้ ซึ่งวิธีการที่เราจะทำให้มันเปลี่ยนแปลงตัวแปรนะครับที่มีชื่อเหมือนกันนะนะครับหรือพูดง่ายๆคือจงใจว่าเรากำลังจะหมายถึงตัวแปร global เนี่ยจะทำยังไง ผมจะขออนุญาตสร้างเป็นฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วผมก็ง่ายๆพิมพ์คำว่า change global แล้วกัน จะได้เห็นภาพนะครับดังนั้นอันนี้เราก็จะทำการพิมพ์คำว่า global เข้าไป global เราก็ตามด้วยชื่อตัวแปรครับ temp หนึ่ง ตอนนี้แหละนะครับ การที่เราบอกว่า global แล้วก็ temp หนึ่งก็คือเราเป็นการบ่งบอกว่าเราคาดหวังที่จะเขาเรียกเปลี่ยนแปลงตัวแปร temp หนึ่งนะครับหรือพูดง่ายๆคือตัวแปร temp หนึ่งที่อยู่ภายใต้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ มันจะกำลังจะหมายถึงตัวแปร global ข้างนอกนั่นเองนะครับ ซึ่งคราวนี้ผมก็จะลองทำดูอีกรอบนะครับ ก็ copy ชื่อ จากนั้นผมก็จะทำการเรียกฟังก์ชันนี้ดูนะครับ ผมอาจจะเป็นเป็นบล็อกที่อาจจะอีกบล็อกหนึ่งแล้วกันนะนะครับแต่เพียงแค่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะเป็น change global นะครับ ก็มาดูผลลัพธ์นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว temp หนึ่งซึ่งเดิมเป็นคำว่า code mobile ตอนนี้ตรงบริเวณนี้เนี่ยได้กลายเป็นเล็กเรียบร้อยแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมใส่คำว่า global เข้าไปที่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้คือเป็นหลักการในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวแปรที่เป็นตัวแปร global นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของตัวแปร global นะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะนะครับ เวลาเราต้องการเปลี่ยนตัวแปร global นะครับแต่ว่าเราอยู่ภายใต้ฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งเราก็ต้องมีคำว่า global ก่อน มันก็จะเป็นการคาดหวังถึงตัวแปรที่อยู่ข้างนอก แต่แน่นอนครับ ถ้าเกิดไม่มีตัวแปรนี้อยู่ล่ะ เช่นอาจจะเป็น temp สอง temp สามนี้แล้วกันนะครับ ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราไม่ควรนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันก็จะเป็นการสร้างตัวแปร temp สามขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็พูดง่ายๆถ้าเกิดเราทำการใส่เข้าไป แต่ผมคิดว่าเราไม่ควรทำอ่ะพูดง่ายๆมันไม่มีตัวแปร global นี้อยู่นะครับ ผมคิดแต่ผมคิดว่ามันน่าจะสร้างใหม่ชุดหนึ่งให้เราแล้วกัน เอาละในคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ